สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะมาคลิปการทำนายดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ คำทำนายนี้เนี่ยจะแยกตามสถานะของผู้ฟังนะคะ เป็นความรักของคนโสด ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็ความรักของคนที่มีคนคุย คุณสามารถเลือกฟังจาก time stamp ด้านล่างได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่นะคะนะ กับความรักในเดือนนี้มิถุนายนคุณจะเป็นยังไงบ้าง นะ มาดูสถานการณ์สถานภาพปัจจุบันของคุณก่อนเลย Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ ดูเหมือนชาวราศีตุลช่วงนี้จะค่อนข้างเฮฮาฮิฮาพอสมควรนะ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยคุณน่าจะมีคนคุยนะคะนะ เรียกว่า อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงาน หรือว่าให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ อาจจะเป็นคนไกลที่เดินทางเข้ามาหากัน หรือมีเรื่องของการเดินทางทำให้ได้พบปะเจอเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะบอกว่าจีบกันหรือเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ บางคนเนี่ยชาวราศีตุลช่วงนี้ก็อาจจะมีคบแบบเออ เอฟ ดับเบิลยู บี นะคะ Friend with Benefit นะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ชนิดที่ไม่ได้เอาใจอะไรลงไปเกี่ยวข้องมากนักนะ ก็มามาไปมามาไปไปมามาหายหาย ซึ่งคุณก็ไม่ได้จะอีนังขังขอบอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาคุยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือคุณก็คุยแบบขำๆอะนะคะ หรืออาจจะคุยกันในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนพึ่งพากันในเรื่องของการงานการเงินอะไรบางอย่างนะคะ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันของตัวคุณคนราศีตุลนะมิถุนายนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles ดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะค่อนข้างเฮฮา มีความสุขกับเรื่องของความรักพอสมควรนะ แล้วก็ อยากเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะ บริหารเสน่ห์ของตัวเองอะนะคะ หาคนคุย หาคนอ่อย หาคนแอ๊วอะไรของคุณไปเรื่อยนะคะนะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย หรือว่าเรื่องของการงานซะเป็นหลักนะคะนะ ก็จะค่อนข้างกระปรี้กระเป๋าสดชื่นกับเรื่องของความรักพอสมควรนะ เจอใครที่แบบเข้าตาถูกตาก็อยากจะจีบ อยากจะขอเบอร์ ขอไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ Queen of Cups อาจารย์มองว่าน่าจะมีนะคะนะ นอกจากคนเดิมๆเนี่ยเที่ยวที่เห็นเนี่ยคือยังวนเวียนไปมาอยู่แล้วนะคะ น่าจะมีคนใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันที่ แบบแอบเข้ามาคุยนะคะนะ แล้วก็แหมแต่ก็ต้องบอกเลยเหมือนกันว่าคือสถานภาพของเขาเนี่ยก็ไม่ได้โสดนะ เขาอาจจะคบใครอยู่แล้ว หรือว่ามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะนั้นดังนั้นการมาคุยกับคุณก็เป็นการแบบเหมือนแอบแอบมาคุยแอบแฟนแอบผัวแอบเมียมาคุยอะไรทำนองนี้ นะ แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่คุณเองก็พอใจที่มันไม่ได้ถูกเปิดเผย หรือว่าพอใจอยู่แล้วล่ะที่แบบได้คุยกันแค่ขำๆก็ฮาๆดีนะ โอเคมาถึงบทสรุปเรื่องของความรักของคุณกันนะคะนะ Hierophant นะคะ แล้วก็ The Star นะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าคุณน่าจะน่าจะมีโอกาสได้ไปเดทกันได้ไปไหนมาไหนหรือได้คุยกันกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนคุยคนเก่าหรือว่าคนคุยหน้าใหม่ก็ได้อาจารย์มองเห็นว่าน่าจะมีสองคนนะแล้วก็ การคุยกันของคุณเนี่ยคือก็ไม่ได้เปิดเผยใครอ่ะก็ฮาๆนะคะนะแล้วก็แฮปปี้ดีมีความสุขดีนะคะช่วงนี้ยังไม่อยากที่จะแบบเออเอาเรื่องความรักของตัวเองแบบเอาเข้าสื่อออนไลน์หรือไปบอกใครมากนักนะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการพากันไปทำบุญนะคะไปเที่ยววัดไปอะไรพวกนี้นะหรือว่าพาหรือว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาอาจจะทำงานประเภทที่แบบเป็นครูบาอาจารย์นะคะนั้นอาจจะเป็นนักวิชาการนะหรือว่าทำงานในแวดวงการศึกษาแวดวงศาสนาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานคุณเป็นลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยของคุณก็ได้เช่นกันนะคะนะโดยรวมจริงๆแล้วสถานการณ์ความรักคนโสดเนี่ยก็ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวนะคะหรือว่าว่าจะมีคนคุยขึ้นมาในระยะนี้คุณก็ไม่ได้แบบว่าถึงกับแบบใช้หัวใจไปปักใจอะไรกับใครมากนักนะก็ฮาๆขำๆไปนะคะมีเขามาคุยคุณก็สบายใจไม่มีเขามาคุยคุณก็อยู่ของคุณเองได้นะเผลอๆจะไปจีบคนอื่นหาเรื่องคุยคนอื่นก่อนเขาก่อนซะด้วยนะคะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับชาวราศีตุลที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะสถานการณ์ปัจจุบันอ่า Judgment นะคะแล้วก็ Knight of Cups นะคะดูเหมือนคุณทั้งคู่นะ อืม ทางฝั่งคุณเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องของการคุยการเคลียร์กันในเรื่องของสถานภาพนะคะนะคนที่คบกันมานานแล้วเนี่ยก็อาจจะมาถึงจุดที่จะคุยกันแล้วว่าเฮ้ยตกลงจะแต่งไม่แต่งจะมาอยู่ด้วยกันไหมอะไรยังไงนะคะนะหรือว่ากระทั่งคนที่แต่งแล้วเนี่ยก็อาจจะมาคุยกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเราจะไปกันต่อดีไหมหรือเราจะจบกันดีหรือว่าอาจจะอะไรยังไงต่อนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะมาถึงจุดที่คุณทั้งคู่รู้สึกว่ามันเหมือนมันมันมาถึงจุดอิ่มตัวมันมาถึงจุดที่ตันแล้วอะนะคะนะความสัมพันธ์หรือการเรื่องของแบบรูปแบบการเรียนรู้กันเนี้ยมันไม่รู้มันว่ามันจะคุยอะไรกันต่อหรือว่ามันจะยังไงดีอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเวลาที่มันเนิ่นนานนะคะมันอาจจะเปลี่ยนจากเรื่องของความรักเนี่ยโอเคนะมันกลายเป็นความผูกพันนะคะนะแต่ว่ามันก็มันไม่ได้แบบแบบหวานแหววแต๋วจ๋าอะไรเหมือนแบบสมัยก่อนแล้วนะคะนะแต่ทีนี้เนี่ย ก็ดูท่าทางว่าแฟนคุณคู่ของคุณนะคะก็น่าจะตกลงกันในเรื่องของความรักได้ดีนะคะดูเหมือนว่าเขายังมีหัวใจยังมีอะไรให้คุณอยู่นะคะยังอยากจะดูแลคุณอยู่นั่นแหละมันมีความผูกพันมันมีความรักอยู่ค่อนข้างเต็มที่นะ ทีนี้นะมาดูกันตัวคุณนะคะกับเขาในช่วงเดือนมิถุนาจะเป็นยังไงฝั่งคุณนะคะ Two of Wands นะคะแล้วก็ Queen of Wands นะคะนะคุณน่าจะเข้าไปช่วยเหลือเขาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะนะเรียกว่า ถ้าหากว่าเขาติดขัดอะไรเนี่ยเขาก็จะมีคนเป็นมีคุณน่ะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลนะคะ ตัวคุณเองนะคะ แม้ว่าจริงๆก็เต็มใจนะ ก็อยากให้เขาดี อยากให้เขาแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีคุณก็ติดจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับตัวเขาอยู่เหมือนกันนะคะ บางครั้งเขาก็เหมือนแบบทำอะไรชักช้าอึดอาดไม่ได้ทันใจอย่างที่คุณคิดนะคะ บางครั้งคุณก็ เออเหมือนแบบบางเรื่องอ่ะสัญญากันไว้แล้วนะ แล้วก็ไม่ทำสักทีไม่อะไรสักทีคุณก็จะเซ็งๆเขาบ้างอะไรเขาบ้าง บางวันเขาก็กลับดึกกลับช้านะคะ หรือว่าไม่มาตามนัดอะไรทำนองนี้นะคะ ต่อมามาดูฝั่งเขานะคะ Four of Swords กับ Six of Pentacles ขออภัยค่ะ Six of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของสถานการณ์ความรักนะคะ ทางเขาก็อาจจะเฉยๆเนือยๆลงไปนะ ระยะนี้นะคะนะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการคิดการตัดสินใจอะไรอยู่ ถ้าหากว่าเขามีตัวเลือกหลายคนนะคะ ระยะนี้เขาอาจจะกำลังเหมือนแบบปวดหัวอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเลือกใครดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ในช่วงของความคิดนี้แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักคุณนะคะรักมากเลยแหละนะคะแล้วก็ยังอยากที่จะไปรับไปส่งยังอยากที่จะไปหายังอยากที่จะเรียกว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะนะแม้ว่าตรงแม้ว่าตรงนี้บางทีมันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกอึดอัดบ้างอะไรบ้างนะคะนะก็รู้สึกว่าพฤติกรรมเดือนนี้ของเขาจะช้าๆเฉยๆนะคะเนือยๆลงมันก็เลยทำให้คุณเซ็งๆบ้างแหละนะ ทีนี้มาดูกันนะคะนะว่าสรุปแล้วความรักของชาวราศีตุลนะคะ ตัวคุณกับเขาในช่วงเดือนมิถุนาจะเป็นอย่างไร King of King of Cups นะคะแล้วก็ Ace of Cups นะคะ ความรักยังคงอยู่นะคะ ความรู้สึกยังคงอยู่นะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีโอกาสว่าแฟนคุณอาจจะท้อง อาจจะมีน้องขึ้นมาได้ในระยะนี้นะ แล้วก็ดูเหมือนว่าระยะนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้มาเรียกว่า ปรับจูนกันในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของหัวใจนะเอ่อมีอะไรก็จะหันหน้ามาปรึกษากันมาคุยกันให้มากขึ้นนะคะนะถ้าหากว่าคุณเคยรู้สึกแบบเฮ้ยเขารักเราไหมเขาใส่ใจเราจริงหรือเปล่าเนี่ยช่วงมิถุนายนเนี้ยนะคะเป็นต้นไปคุณจะได้หันมาแบบนั่งคุยกันเปิดใจกันมากขึ้นนะคะนะมีโอกาสว่าแฟนคุณจะเอามีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเอาของขวัญของฝากหรือว่าอาจจะชวนไปเที่ยวไปเดทแบบกระทันหันนะคะพาไปทานของอร่อยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนะอาจารย์มองว่าคุณค่อนข้าง คือเรียกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเคแหละนะอาจจะมีคุณอาจจะงอนๆบ้างในบางช่วงหรือว่าสับสนกับตัวเขาบ้างในบางครั้งนะคะนะแต่แต่อาจารย์มองว่าตัวเขาค่อนข้างค่อนข้างให้ความใส่ใจคุณอย่างมากเลยนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะแม้ว่าบางทีก็อาจจะแบบเหนื่อยๆเฉยๆกับเรื่องของการเรื่องของการงานหรือเรื่องของความก้าวหน้าลงไปนะคะนะก็ก็อย่าไปคาดคั้นอะไรเขามากนะถ้าหากว่าคุณทั้งคู่คบกันมานานแล้วอย่างเงี้ยนะคะใครมันจะแบบพยายใครมันจะเอาใส่ใจเอาใจตามง้อกันได้ทุกวันนะมันก็เหนื่อยๆบ้างเหมือนกันแหละนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วชาวราศีตุลนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความรักของคนที่มีคนคุยกันต่อเลยค่ะ มาค่ะสำหรับความรักของชาวราศีตุลที่มีคนคุยนะคะนะสถานการณ์ปัจจุบันคุณทั้งคู่ Ace of Ace of เอ่อขออภัยค่ะ Ace of Swords นะคะแล้วก็ Knight of Wands ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะ คุณอาจจะไปทำข้อตกลงอะไรบางอย่างกับเขา มีการยื่นข้อเสนอนะคะ หรือว่าบังคับเขาอะไรบางอย่าง บีบเขาอะไรบางอย่างไกลๆนี่แหละนะ หรือว่าไปงอนตัดพ้อต่อว่าอะไรเขาบางอย่างนะคะนะ เผลอๆจะมีแบบแกล้งๆขอเลิกอะไรอย่างนี้ก็มีนะ มันก็เลยทำให้แบบแหมเขาก็ยังไม่อยากเสียคุณไปอะเนอะ ช่วงก่อนหน้านี้จนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็มีเรื่องของการง้อกันตามกันอะไรกันนะคะนะ ถ้าหากว่ามีการแบบเผลอขอเลิกกันไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะนะอ่ะแล้วมาดูกันเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะ ดูเหมือนช่วงนี้ชาวราศีตุลจะค่อนข้าง อืมมีปัญหาด้านการเงินอยู่พอสมควรนะถ้าหากว่าไม่ใช่ปัญหาทางคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาทางคู่ของคุณหรือว่าคนคุยของคุณนี่แหละทำให้ต้องมีการวิ่งไปช่วยเหลือกันนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะมีการ support กันอะไรกันนะคะแม้ว่าต่างฝ่ายต่างก็แบบไม่ได้สบายแบบเงินคล่องมืออะไรกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็มีการช่วยเหลือกันดีอะไรกันดีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางคุณนะแม้ว่าเขาจะพยายามกลับมาง้อแต่ว่าท่าทีของเขาที่จะเลือกใครหรือว่าจะชัดเจนเนี่ยก็ยังไม่เห็นชัดเหมือนกันเพราะอะไรดูดิของเขาเนี่ยมันเป็น Seven of Swords นะคะก็ Two of Wands ทางเลือกของเขาตัวเลือกของเขาเนี่ยมันก็ยังอยู่นะคะการมาคุยกับคุณหรือให้เวลากับคุณอ่ะมันก็เป็นลักษณะของการแบบแอบแอบมาแอบแอบให้นะคะนะแล้วก็ เขารู้นะว่าคุณแบบกำลังเป็นทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์นี้คือรู้สึกไม่โอเครู้สึกแบบเหมือนจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน move on ออกไปไม่ได้นะคะนะถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายห่างออกไปเองอะมันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะจะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเขาก่อนซะด้วยซ้ำถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของการแบบขอเลิกขออะไรกันนะคะหรือว่าแกล้งทำงอนอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่การแกล้งของคุณน่ะนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเขานิ่งนะคุณก็จะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเขาเองอยู่ดีคุณน่ะเป็นฝ่ายที่ตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะนะทีนี้ มาดูกันนะคะว่าแล้วช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะความรักของคุณกับเขานะสรุปจะเป็นยังไง ทางคุณ Devil นะคะทางเขาเนี่ย Knight of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าท่าทีของเขาจะอ่อนลงนะคะนะจิตจะเฉื่อยชาลงอาจจะค่อนข้างแบบนิ่งๆมากขึ้นนะคะอาจจะเหมือนแบบก็ถ้าหากว่าคุยกันเนี่ยก็คือถามคำตอบคำไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นักนะคะนะเขามีเรื่องอื่นต้องใส่ใจอยู่พอสมควรนะคะช่วงนี้นะนอกจากเรื่องงานแล้วอะคือถ้าหากว่าเขามีตัวเลือกเขาก็ต้องให้เวลาตรงนี้กับตัวเลือกของเขาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าทางคุณเนี่ยด้วยความที่ทางคุณมันเป็น Devil อะเนาะ ดังนั้นถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เขาแบบเริ่มเงียบเริ่มหายหน้าไปหรือว่าเมื่อไหร่ที่แบบเขาควรจะโทรมาเขาควรจะรับสายแล้วเขาไม่ทำนะคะนะคุณก็จะเริ่มออกอาการหัวฟัดหัวเหวี่ยงอีกแล้วนะคะนะคืออาการเหมือน Devil เลยนะคะคุณจะพยายามยั่วยวนเขาทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันกลับมาเหมือนเดิมนะทุกวิถีทางนะคะไม่ว่าจะแบบว่าแกล้งทำเป็นงอนหรือว่าแกล้งทำเป็นแบบกระแนะกระแหน แซะนู่นแซะนี่หรือว่าแกล้งทำเป็นแบบเออบล็อกหนีหายอะไรเงี้ยความจริงไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกลยุทธ์แล้วถามแล้วถามว่าทางเขารู้ไหมเขาก็รู้นะว่าคุณทำแบบนี้คือคล้ายๆแบบเรียกร้องความสนใจนะแล้วเขาถามว่าเขาแคร์ไหมล่ะเขาก็แคร์นะแต่ถ้าถ้ามาแบบตามใจคุณง้อคุณให้เวลาคุณเต็มที่เต็มร้อยเต็มที่โดยที่เขาไม่ต้องใส่ใจคนอื่นเลยอะไรเงี้ยเขาก็ให้คุณแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะนะดังนั้นเขาก็เลยแบบรู้แกวอ่ะเออดังนั้นเรื่องของแบบท่าทีอะไรของคุณที่คุณเคยทำเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นมันเป็นแค่เกมที่เขาที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะเนาะคุณทำไปมันก็จริงมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะเขาก็อ่ะยิ่งยิ่งอาจเป็นการแสดงให้เขารู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาอ่ะสำคัญมากกับชีวิตของคุณนะอืมนะเนี่ยแหม ช่างร้อนแรงเหลือเกินนะคะความรักระหว่างคุณกับคนคุยนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักชาวราศีตุลเนาะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยอย่าลืมช่วยอาจารย์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยนะคะจะชื่นใจมากนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย